พอแต่หายไป 2 มื้อพี่น้อง กลับมาเปิดร้าน ลูกค้าก็มาถ่าโลดพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนสวยๆ พี่น้อง เขาก็มาแต่หาเห็ดก็บ่ได้เห็ดดอก เขามาเปิดร้านนำแสง หายไป 2 มื้อพี่น้อง กับสภาพอากาศแน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลยบ่ได้เปิดร้าน ปิดไป 2 มื้อ วานนางก็ไปหาเห็ด ซืนก็ไปหาเห็ด มื้อนี้โง่มาเปิดร้านพี่น้อง ไปแล้วบ่ได้ลาบมื้อนี้
เฮามาแล้ว
<laughs>
คุณสองคนจักเสียไปแล้ว
ลาบพี่น้องเอ้ย ไปหามื้อนี้บ่ได้แล้วก็ลาบ มื้อวานมื้อก่อนยังได้อยู่ ลูกค้ากับน้องทิพย์พี่น้อง แล้วก็หมู่เพิ่น กลับมาเปิดแล้วก็มาถ่าแล้ว พุ่น
หาหลายรอบเลยแหละ
มาอีกแล้วสองคน ลูกค้าก็มาถ่าเหิงเลย มาถ่าซื้อหยัง มาถ่าซื้อหยัง ขนม
ว่าสิไปเอาขนมเมื่อวานนี่ก็ไปบ่ได้ ฝนตก
ฝนตกพี่น้องเอ้ย อากาศครึ้ม ทางก็เปื้อน สองมื้อสามมื้อแล้ว เออ ชาเขียวเหรอ สิให้เบิ่งกกดอกไม้พี่น้อง ป๊าด มีแต่ขี้บ้งพุ่น เออ ใช้แมงบ้งแล้วไผจับไปละ
สร้างเฮ็ดแล้ว
โอ้ ไปเฮ็ดกับมัน ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เมื่อนี้มันกินใบดอกไม้จนเหี่ยนเบิด จับไปใส่แสงนะ จับไปใส่แสงนะ <laughs> จับไปใส่แสงนะ
บางทีเขาเอามาใส่
<laughs> เปิดร้านแล้วก็เซ็ตอันของพี่น้อง จัดของ ลูกค้าก็ว่าแต่อันเปิดก็มาถ่าโลด
เอามาอยู่เค้ก
ใครอยากได้เค้กนะเจ้านะ อยากเค้กบ่ คือบ่สั่งซะ จัดของพี่น้อง
เปียกเปื้อน
ฝนตกแล้วก็น้ำไหลเข้าเปียกเปื้อนเบิดมึงเนี่ย พื้นก็ยังซุ่มอยู่ โพดโพเรียหรอ ฝนตกสองสามมื้อซ้อนแล้วก็ปิดร้านพี่น้อง ไปหาเห็ดสองมื้อบ่ได้ซ้ำ ได้แต่สองมื้อก่อน มื้อนี้บ่ได้ กลับเข้ามาเปิดร้าน มาฮอดเพราะว่าเด็กๆ มาถ่าเต็มอยู่พี่น้อง ซุเพิ่นปิดโรงเรียนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่เด็กๆ ในบ้านนี่แหละ พวกรุ่นใหญ่เขาก็ปิดเบิดแล้ว เหลือแต่ ม.7 เขาเจ้าถ่าไปเซ็งวันที่ 20 กว่าแหละ ม.4 ม.5 ก็ปิดเบิดแล้ว เด็กๆนักเรียนช่วงนี้ปิดเบิดพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ว่าสิขายดีบ่ แต่ว่าอากาศก็ครึ้มเด้ล่ะ
กลุ่มแม่เหมือนกลุ่มเลย
ครึ้มเบิดมื้อเลย
จับได้ค่ะ
จับมาใส่แล้วโลด เราสิบ่ส่งน้ำให้เจ้าอยู่ดอก <laughs>
เขาบอกให้ปิดหานเมื่อเลย
เราปิดร้านแล้วเราย้านนี่เราปิดร้านเด้
ค่อยเอามาใส่
มันมาเองมันนี่
ใส่เอามาใส่ เอาอันบุ
จัดของพี่น้อง เปิดร้านแล้วกะเกียม
ไปบ้างอยู่อีกต้นนะช่าง
ลูกค้าสิสั่งน้ำอีกบ่ ครึ้มแล้วนี่บ่ว่ามีผู้กินเสย
ขี่ไปเลยนะเดี๋ยวเบิ้งนะขูดออกไม้มันกัด
ไปหาเห็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเลาะจนเมื่อย คนหลายกว่าเห็ด เต็มป่าเลยมื้อนี้นะ
มันเป็นอาบุญ
ไผก็ได้เบิ่งในคลิปว่าซั่นพากันได้เห็ดพากันโห่ไปซะนั่น เสียงเอิ้นกันแซวๆบ่ได้บ่หยังแล้วก็พากันมาพี่น้อง
ยามได้เลยสิมาอ่ะ
แล้วก็เข้ามาเปิดร้านน้ำแสง
โอเค จองมาตอนนี้
จอง <laughs> ลูกค้าจองเท่าใดนะแสงตัวยาวนะ
พร้อมได้นี่ ตัวนี้แถมขนมพร้อม
ตัวยาวนะเท่าใดแสง 50ตัวสั้นนะ20 บาทตัวยาวนะ50
แข่งดี
<laughs> ลูกค้านะจองไว้แล้วพี่น้อง เอาน้ำแข็งยังใส่บ่
ไปเอามาเมื่อกี้
อ๋อ
ทางเปื้อนเปื้อน
เปื้อนนั่นแหละค่ะนี่ลงไปนะ
แม่นนะฮะ
ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ได้ตกก็บ่แห้งดอกพอดีลิ้นแล้วมันทางเปื้อน
เอาลง เอาตั้งลงแล้วตั้งไป
<laughs> ตั้งได้ใช่
อยู่ตู้แช่
โอ้ย
ก็ได้
ตู้แช่แตกเด้อ
ค่อยได้
ต้มน้ำพี่น้องเสียบน้ำไว้ ให้มันร้อนก่อนแต่สิส่งน้ำให้ลูกค้า มาถาแล้ว ช่วงนี้คนเกษียณเงียบๆแน่พี่น้องแถวกลางบ้านนะ ออกไร่ออกนาไปแล้วยามนี่
สั่งไปหน้าได้กูเหมือน
ทีมงานนั่น บ่แป๊บน่ะไปดำนาเบิดพี่น้องเอ้ย
ดับไม่ใช่
พากันไปดำนารับจ้าง2 มื้อ 3 มื้อซ้อนแล้วเขาเจ้าไป มันคึมอยู่บ้านใจสีมื้อนี้ เมื่อวานนี่อยู่หนองแดงยับขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง ช่วงนี้เขาเจ้าหาคนดำนาได้อยู่ เพราะว่าบ่ทันได้มีไผดำเด้ คันกายนี่ไปแล้วได้พี่น้อง
ลงไปลงมา
ดำของไผของมันบาด แซ่บอยู่แสงอบกรอบ ผลไม้อบกรอบ
แซ่บ
แซ่บ มันเป็นอะไรนัว มันมีรสชาติอยู่ดิ
หวานหวาน หวานก็จืด
ตอนนางเอามาขายอยู่พี่น้องเขาเจ้าเมาไปเบิดแล้ว แล้วก็หยุดเอามาขาย
ตอนนี้เขาจะเอามาขายลายแล้วเข้ากับเศร้าเนาะเขาไม่ได้ขาย
ไผก็ได้เอาเห็นแสงเอามาแล้วก็เอามาต่อพี่น้อง
เอาอะไรอย่าง
แสงก็เลยหยุด
เอาหาแนวอื่นมาดีกว่า
เปิดกับบ่ปานใดดอกพี่น้องช่วงนี้ก็สิบ่ดีคือ แต่ก่อน
ขายแต่ขนม
แม่น แต่ว่าเปิดไปแต่ละมื้อบ่ได้ใครกลัวบ่ได้เฮ็ดหยังเด้พี่น้อง อีกอย่างว่าเฮาก็บ่ได้ไปไสอยู่แล้ว แต่ละมื้อเพิ่นอยู่แต่ในนี้
นี่ก็จองไปแล้ว2 แก้วค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
นะ ลูกค้ามาถ่าละ2แก้วว่าซั่น สั่ง
ชาเขียว
ชาเขียวกับหยัง
ชาเขียวเบิด
ชาเขียวเบิด2พุ่น เขาเจ้าก็สิซ้อมอยู่นะว่าอันสิมาเปิดร้านอยู่บ่
เมื่อวานนี้เขาเจ้าก็แซดน้ำได้อยู่ป่า ไม่ได้เปิดห้างบ่ บ่อะ หมด
จักสิให้เปิดจั่งใด
ฝนตก
ฝนตกพี่น้องอากาศแต่ละมื้อก็คือเห็นนั่นแหละ ตื่นมาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ละมื้อ
กินเนาะ
แต่ว่าผู้กินเขาก็ ส่วนน้อยหั้นแหละ
แม่
ผู้บ่กินหลายกว่าพี่น้อง ส่วนหลายก็เป็นลูกค้าประจำนะเขาเจ้า กินตลอด เราก็ต้องเปิดร้านเราก็ต้องเบิ่งไปตามสภาพอากาศนำ
แต่ฝนตกจะ เปิดห้างเนาะ
ก็ยังเห็นแหละ ฝนตกดูก็ร้านก็ซุ่ม มันน้ำไหลเข้าพี่น้อง ทางก็เปียกเปื้อน
ไปส่งน้ำก็ไปเนี่ยเพื่อน
น้ำเต็มไร่เต็มคันมือขึ้นไปลัดอำมาลาลงมา ข้าปักซองลงมาพี่น้อง ฮอดบ้านป๊าดลงมาฮอดบ้านเพราะว่า น้ำโพดโพ ออกมาทางหน้าแบบแนมออกทุ่งนาเต็มไร่เต็มคันพี่น้องเลย
แห้งมือนั่นฝนแห้ง
ว่าสิพากันไถหุดนาแล้วก็ยังบ่ได้ไถดอกพี่น้องมัน
น้ำเต็ม
น้ำยังหลายไถบ่ได้มันจูบ ถ้าให้น้ำบกอยู่ก่อนจั่งสิได้ไถบัดนี้ ก็พอดีกับก้ายาวหั้นแหละ
ไทยเดี๋ยวก็พอดี
แม่น
ดำเลย
ก็ถาก้าแน่
เจ้าท้าเบิร์นะพี่น้องเขาจะไปไทยหดหน้านะ
แสงจันทร์สิไปไถหุดนาพี่น้อง
แม่ ถ่ายให้น้ำแห้งก่อน
นั่งคาดหน้าเป็นเด้
เป็นจ้า
คาดหน้าก็เป็น
ไปจิบเดี๋ยวแต่หยกหยกบ่ได้
แต่ยุคชุบเจ้าตะกี้นะเฮ็ดเนาะแซงเนาะ แต่ข้าวเขาอัน แม่อันเสียเลี้ยง เอื้อยอัน สาวลอยเนี่ย แล้วก็แม่ชื่อหวานตะกี้ชุบเพิ่นเฮ็ดนาอยู่หน้าเทิง
ไปหมดนะ
พากันไถหุดหน้าสนั่น
เหยียบกระติกจนแตกหมด
ก่อนตาชุบเพิ่นสิไปบวชนั่นแหละพี่น้อง ตะกี้แต่ว่าแป๊บจังหน่อยเพิ่นแหละ ตะกี้เพิ่นอยู่ร่วมกันเนาะเฮ็ดนา พากันอยู่ร่วมกันอยู่เถียงเทิงพี่น้อง แนมขึ้นไปก็ซุเพิ่นเปลี่ยนกันไถนาสนั่นอยู่แหล้ว ไถนาเพิ่นติดรถบ่ได้ <laughs> ไข่มุกก็บ่ได้พี่น้องมื้อนี้ได้แต่วุ้นบ่ได้ต้ม
พอเขาตกมาพวนจงก็บ่ได้ขายมันก็ถ้าว่ามันต้องต้มมือต่อมือดิ
แม่นไข่มุกเราต้องขายให้มันเบิดพร้อมอีก มันเป็นวุ้นแล้วอย่ามันบูดนะพี่น้อง
เพราะมันแดดมันเบิด
มันบ่ได้ขาย
อืด
แม่น คันต้มก็ต้องต้มกะว่ามื้อนี้สิขายเบิดบ่
แม่นเฮาต้มเฮาก็กล้าถืออยู่
แม่น
แต่ฝนตกจังซี่ก็สิใส่วุ้นแทนนะ
แม่น ก็ดีแล้วพี่น้อง เราเป็นแม่ค้าก็ต้องกะเอานำตัวใดอะควรอะ ใช้แบบใด จั่งสิได้รู้
สั่นก็กิน
ฉันก็ถิ้มซื่อๆเสียของพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิส่งน้ำให้ลูกค้าพี่น้องท่าเหิงแล้ว
ร้อยเอาชาเขียวเบิดบ่ร้อย ร้อย
ชาเขียวเบิดสองจอก ใครอยู่เขาสั่งเขาเจ้าสั่งเขาเจ้าก็สั่งแนวเดียวกันพี่น้อง
ขึ้นมาแต่นา
ลูกค้าพี่น้องข้อยเดี๋ยวมาถ่าอิหยังมาถ่าขายเหล็กซะก่อนจั่งสิซื้อ <laughs> โอ้ยตายแล้วลูกค้านี่ก็ได้
เจาะเจาะ
พากันเก็บเหล็กเศษขายลูกค้าก็ได้ <laughs>
ไปลักเอาเล็กเงินข่อยบ่จัก
บ่แม่นได้จะสิกาละ
เราบ่อยู่แล้วมาลักเอารถเนี่ยป้ายห้านแล้วนี่ไปขาย
ข่อยไปพอนี่ข่อยปรับไม้ใส่
<laughs> เราบ่ได้ใช้แล้ว ตั้งแล้วนี่ก็มาเอาไปรถ
เอาเงินให้เราเลย
<laughs>
ไปเลยว่ะ เอาเงิน ว่าแล้วไปห่านเลย
ส่งน้ำให้ลูกค้าก่อนพี่น้องเลย
ใครต่อ
ชาเขียวสองจอก
เอาเดทแล้วไปขายเดทมันบ่จบ
เขาก็เรียกว่ามาถ่าซื้อให้เปิดห้านเพิ่นว่า ถ่าขายเหล็กซะก่อนโอ้ยเจ้านี่
เรายังบ่ทัน
นี่คนซื้ออยู่ให้
<laughs> พี่คนซื้อนะสองคนพี่น้องยืนถ่าอยู่
สอง
นี่ชามทำตัวนี้
นี่
เดี๋ยวเค้กบ่
ปิดโรงเรียนแล้วเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนบัดนี้
จะเอ้ยอย่ายกอย่ายกมันขี่รถแล้วพี่มันขาดแล้ว
เอาเค้ก
นั่งอยู่ซื่อๆลูกค้า จับเมียนคนนี้เลย
<laughs> ไล่เมื่อได้นี่ แต่นั้นไปค้างไว้อยู่โอ่งใหญ่เลย
มาบ่ได้ก็เฮ็ดของข่อยมุ่น
ลูกค้าก็ถือผู้น้อยแน่ก็แซงพี่น้องเอ้ย
ดื้อได้ลูกค้านะบอกอีหลี
นั่นเฮ็ดนี่ มื้อน่ะการป้ายแซงทางหน้าน่ะหลุด
ของอันนี้ตกเบิดนี่
<laughs> ท่านสิว่าเขาก็บ่ได้พี่น้อง
แม่เข้ามานำ
<laughs> เขาเอาแม่มานำ
เมียนอยู่ได้บ่
เสร็จแล้ว ชาเขียว2จอก เพิ่นว่าบ่เพิ่มมันไข่มุกเพิ่นว่า
เสร็จ
เอายังเดชเจ้าน่ะ บ่เอายัง
มีเงิน หยอดกระปุกเบิดแล้ว
หยอดกระปุก <laughs> มันก็บ่ได้กินแล้วไปหยอดกระปุกโอ้ย
เพื่อนว่า 120 บาท เพื่อนมาซื้อแล้วเพื่อนสิมาหยอดแล้วมันก็เบิด
โอ้
เอากระปั้นมาหยอด
เมื่อเอามาซื้อไว้ผมเปิดห้านนี่ปิดห้านปลาได้นี่
ปิดวันนี้เป็นเดือนบ่ได้บ่เปิดได้บัดนี้
อย่าโพดเดียว
เอาก็ไปหา
<laughs>
เตอ
ดำหน้าแต่เนาะ
ก็ไปดำนารับจ้างมาผลแล้วจะมาซื้อบัดนี้ ดำเป็นแล้วนาน่ะ
ดำเด็ด
เป็นแล้วติ
ไอ้หน้าอยู่
โอ้
เอาแล้วบัดนี้มีคู่แข่งเลย
ลูกค้าคือโหดแถวบัดนี้ ได้คู่แข่งละแซงนะพี่น้อง
ไปหน้าแข่งกันปะเฮา
เข้าหัว
จ้างเด้อนาโตเขาสิไปไถให้เด้อ
ใช้เองก็ได้นะ
<laughs>
ไอ้แซง
แข่งกันบ่กับแสงนี่ แสงไทยนาเป็นไงถ้าแข่งกันบ่
มา
3,000เลยค่ะ
เล่นจังร้อยเด้อ
เออ สุดยอดพี่น้องลูกค้าก็ได้
ป้าไทยหน้าแข่งกันค่ะได้เรื่องได้เรื่อง
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
เร็ว
บากันถาเฮิงเติบ
เรามาตั้งแต่ข่อยอยู่เฮือนเราไปหาข่อยอยู่เฮือน
ชาเขียว ปาดไปน้ำอยู่เฮือนพู ปาด
เร็วผัด ข้างโง่ผัด
โชคชัยสิหิวแห้ง <laughs> จนได้ไปน้ำอยู่เฮือน
ลอยลงน้องเหิบเลย
แม่
ตอกตอกตอกอยู่น้อง
ชาเขียว
พอดีกระโจกมือ
วันนี้ได้ขายไปแล้ว2จอกพี่น้อง
ตอกตอกใส่อยู่น้อง
ต่อไปไม่รู้จะได้ขายหรือบ่
เป็นชีวิตเต็มเว้ยเป็นหอน
เดี๋ยวเขาจะน้อยเขาหัวเปิดห้านเขาก็ต้องสั่งดอก
เด้อใครเสียตัวใด
เรื่องอารมณ์ซ้ำกันมันนั่นแหละ
จบซ้ำกัน แม่ลูกค้าข่อยนี่
<laughs> ได้ใจขนาด
ใจครับใจ หนาหักขนาด
ไม่ได้ขี้ถีบมา
มื้อนี้ก็เปิดห้านพี่น้อง เปิดห้านปกติจ้า อากาศครึมๆอยู่หักแต่ว่าเปิด
3,000 บาท
ปุ๊บก็ได้ขายปั๊บเขาจะมาถามแล้วพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องจ้ามาเฮาในบ่แป๊บก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุกูทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสาววันพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดีเขามาเปิดห้านแล้ว
เห็ดไอ้เจาะเจาะเจาะ